จังหวัดเชียงใหม่เริ่มรับซื้อใบไม้แห้งกิโลกรัมละ 2 บาทเป็นวันแรกนะครับหวังจะลดการเผาควบคุมฝุ่นควันขณะที่ไฟป่าซึ่งยังคงเกิดขึ้นทำให้ภาคเหนือตอนบนมีค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานครับ เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าดอยภูคาตำบลพงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านยังคงระดมกำลังเข้าดับไฟป่าและสร้างแนวกันไฟ หลังเกิดไฟป่าลุกลามในพื้นที่ป่าเต็งรังเสียหายประมาณ 10 ไร่นะครับ ส่วนสาเหตุเชื่อว่ามาจากการจุดไฟเพื่อหาของป่า ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นอกจากการเฝ้าระวังไฟป่าแล้วยังให้ประชาชนเปลี่ยนใบไม้เป็นเงินนะครับเปิดรับซื้อใบไม้ที่บริเวณศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายน โดยเงื่อนไขต้องเป็นใบไม้แห้งเท่านั้นงดรับใบสดกิ่งไม้รวมถึงหญ้าและใบไผ่ รับซื้อในกิโลกรัมละ 2 บาทหวังจะลดเชื้อเพลิงที่ถูกเผาในพื้นที่ป่าและพื้นที่การเกษตรรวมไปถึงแหล่งชุมชน ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดมลพิษในอากาศ วันนี้พื้นที่ภาคเหนือตอนบนเกือบทุกจังหวัดมีค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือระดับสีส้มนะครับยกเว้นพื้นที่ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่ค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีแดงวัดได้ 263 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากค่ามาตรฐานที่ต้องไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ